สวัสดีครับ ผมนายวิรกรฟองคิวนะครับ นักศึกษาครุศาสตร์ สาขาดนตรีศึกษานะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีล้างเครื่องดนตรีนะครับผมเราไปดูกันเลยว่ามันทำยังไง ไปต่อ สิ่งที่ควรเตรียมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ล้างเครื่องดนตรีครับง่ายๆครับ ก็จะมีแปรงฟันเนาะครับเนาะ มีผ้านะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มีน้ำยา ล้างอะไรของมัน เราสามารถใช้พวก ครีมอาบน้ำหรือแชมพูล้างได้นะครับ สะอาดเหมือนกันนะครับ ไปกันต่อ ไปนะครับผม เราจะมาแยกชิ้นส่วนนะครับเครื่องดนตรีที่ผมใช้จะเป็น ทรอมโบนนะครับผมรุ่น แบบมีโรตารี่นะครับ ถ้าใครแกะไม่ได้ก็ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ เดี๋ยว โรเตอร์มันพังนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเอา ชิ้นส่วนของมันออกมาก่อนครับ นี่คือฝาครอบโรเตอร์นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ เอาออกมาก่อนนะครับ ต่อไปนะครับท่อจูน เป็นท่อนี้ครับ ท่อจูน เราจะเอาท่อออกมาก่อนนะครับ ดูครับผม ใช้งานมันหนักหน่วงนะครับ ไม่ค่อยได้ล้างนะครับผมเต็มด้วยงานอย่างดีครับเอามาล้างกัน ต่อไปก็เป็น ท่อตัว F นะครับผม นี่ หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับโดยที่เราถอดเสร็จ ต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวสไลด์มันนะครับ นี่ครับผม ยาวมาก ก็จะเอา ตัวที่ล็อกสไลด์ครับคลายออกมาเสร็จแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ โอ้ ดูครับผม ออกมาให้หมดเลยนะครับ ถ้าบางรุ่นนะครับ มันออกได้ก็เอาออกมาเลยนะครับ ตัวที่ล็อกสไลด์ ครับผมก็จะเป็นรุ่นโอเวอร์โทนนะครับผม เขาก็ไม่จ่ายผมนะครับ ผมตังค์ผมมานี่ครับ ออกมาให้หมดนะครับ นี่ ไปกันต่อครับผม หน้าตา ถ้าเรา ถอดนะครับ เตรียมเอาไปล้างกันเลย ท่อตรงนี้ครับผม จะเอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับผม เพื่อให้คราบมันหลุดนิดนึง ต่อไปนะครับนี่ เครื่องดนตรีของเรานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เราก็จะเอาน้ำ เปิดน้ำเลยนะครับ แล้วก็ล้างมัน ชโลมน้ำไปก่อนนะครับ ชโลมน้ำเสร็จเดี๋ยวเราก็จะ ลงแชมพูของเราเลยนะครับ ไปกันต่อเราจะมาขัดท่อนะครับผม นี่ครับผม เราไม่มีอะไรเยอะนะครับเราก็ใช้พวก แชมพูอะไรไปก่อนนะครับผม แล้วก็มีอะไรขัดขัด ขัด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  แล้วก็ขัดมันครับ เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ขัดเสร็จแล้วนะครับ เราไปล้างเครื่องด้านในกันนะครับ ไปต่อนะครับ ถ้าเป็น คราบอย่างนี้นะครับเราจะใช้เป็นแปรงขัดนะครับผม นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อบอดี้เครื่องอะไรเงี้ยเราจะใช้ผ้า ในการเช็ดนะครับเช็ดถูล้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนล้างเสร็จนะครับไปกันต่อ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาผ้าสะอาด เช็ด ท่อต่างๆให้แห้งเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็ตัดภาพ ไปตอนที่เสร็จเลยกันนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราล้างเสร็จเช็ดเครื่องเสร็จไปแล้วนะครับเราจะมาใส่ น้ำยากันต่อนะครับ ที่จะใช้ก็จะเป็น สไลด์กิฟนะครับของ Yamaha นะครับ1ตัว สไลด์ออยล์นะครับ สไลด์ออยล์ของ Yamaha นะครับ อันนี้ใช้ใส่สไลด์ เข้าไป น้ำยาโรเตอร์เนาะ ง่ายๆนะครับ เราจะบีบ อย่างเงี้ย ไปที่ท่อนิดหน่อยนะครับ นิดเดียวพอนะครับ อันนี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวมันเหนื่อยแล้วก็ใช้มือเราแต้ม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  ไปที่ปลายของมัน ใช้ปลายมันก็พอนะครับ แค่นี้พอนะครับผม แล้วก็ ไปก่อน ข้างๆครับ ให้ทั่ว ไปอีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับทำให้ครบ ท่อเลยนะครับผม จากที่เรา ใส่ เจลทาสไลด์นะครับหรือเสร็จเลยมาใส่น้ำยาโรเตอร์ครับวิธีการใส่นะครับ เราจะเอา ทิชชู่นะครับยัดไปตรงท่อตรงนี้นะครับผม เนี่ยท่อตรงนี้ครับ ตรงนี้มันต่อกับสไลด์นะยัดไปพอนิดหน่อยนะครับ ต่อไปครับ ใช้น้ำยาตัวนี้ครับ ถ้าใครมีน้ำยาโรเตอร์ใช้น้ำยาโรเตอร์นะครับแต่ตัวนี้สามารถใช้ทดแทนได้นะครับ แล้วก็หยอดไปสัก3หยดพอนะครับ 1 2 3ขอโทษทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเราใส่เสร็จนะครับ ตอนนี้มันก็จะเสร็จแล้วนะครับผม น้ำยามันก็จะลงมาตรงนี้นะ ต่อไป ฝาโรเตอร์ ปิดเลยครับ ท่อครับผม
ในคลิปอยู่กะ
Yes.
ต้องใช้เสียงอะไรกัน ใส่เพลงเนาะ
ต่อไปนะครับสุดท้ายละ น้ำยาสไลด์ครับ เชียบ เพื่อนผมยังไม่ได้ทำงานส่งอาจารย์เลยนะครับ
ไม่ได้ทำเดี๋ยวไปทำตึกภาคแต่รีวิวตึกภาค จบ
<laughs> อาจารย์หักคะแนนมาเลยครับอาจารย์
จอ น้อยอ่ะ
ผู้ไม่มีหางเสียง
น้อยอ่ะอาจา
นี่นะครับวิธีใส่นะครับใส่ตรงนี้นะตรงข้อมันจะมีข้อตรงนี้นะ
รย์
ใส่นิดหน่อยพอนะ ไม่เยอะนะครับแค่นี้ก็ลื่นแล้วนะ แล้วก็ เอาสไลด์ของเรานะครับ ลูดไป
ไม่ทำอะไรวะ
ดูกันนะ เสร็จ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จบการนำเสนอในวันนี้ครับขอบคุณครับ ไปกันต่อ